อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ พบกับเกม Counter Side กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวันนี้ครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ PVP ครับในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ว่ามีตัวไหนและทีมไหนนะครับที่น่าใช้งานบ้างนะครับ ก็จะเหมือนเช่นเคยครับ ผมก็จะจัดทีมให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะเลือกในแต่ละสายนะครับสำหรับ สาม ตัว top นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเป็น guideline นะครับในการจัดทีมที่จะสู้ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับผม เอาละไม่รอช้าครับ ไปดูการได้ buff กับได้แบนกันก่อนเลยละกันครับ เปิดมาครับหน่วยรบที่ถูกแบนครับทุกคน ยูนาครับไปทำอะไรมาเพิ่มครับเนี่ยโดนแบนเป็นคอร์สเก้าเลยนะครับ แล้วก็ฮาราบครับโดนแบนครับ โอ้โห คอร์สโดยรวมคือห้านะครับ โอ้โห ที่เซอร์ไพรส์ครับคังครับ หมดคังครับ โดนแบนสองคอร์สเลยนะฮะ แล้วก็กาอึนกับไครว่องครับ กาอึนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ สัปดาห์ที่แล้วใช้เยอะมากนะครับ โดนแบนอยู่แล้วนะครับ ส่วนไครว่องอันนี้ก็มีคนใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ผมใช้นะครับ ก็เลยโดนแบนกันไปนะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์มากก็คือนายูบินครับ ไม่โดนแบนได้ยังไงนะครับ งงมากเลยนะครับ แล้วซอยุนเนี่ยคนใช้เยอะเหมือนกัน ก็ไม่โดนแบนเพิ่มด้วยนะครับ โอ้โห เท่าที่ดูตรงนี้นะ คือเป็นสัปดาห์ที่ปล่อยผีเลยนะครับ เพราะว่าซอยุน awake ปลดแบน นายูบินนะครับ ไม่โดนแบน ฮิวเด้ปลดแบนนะครับ โอ้โห มันเลยชิฟูยุก็ปลดแบนแล้วนะครับ น้องแฝดก็ไม่โดนแบนเช่นกัน โอ้ มันเลยครับ บอกเลยว่าสัปดาห์นี้คือแบบเดือดเดือดนะครับ เดือดเดือดเลย อ่ะ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์กันต่อครับ ไปดูยานรบก่อนนะครับ ยานรบครับ Enterprise ครับ โดนแบนสองคอร์สครับ อันนี้เล่นยากนะครับ ให้ตัดทิ้งไปนะครับ เลสซูเปเรียครับ โดนหนึ่งก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่เลสซูเปเรียดีมากๆนะครับ ก็สำหรับยานครับ สรุปให้เลยละกัน New Oil เล่นได้นะครับ เก็บเกาะพอไหวนะครับ แล้วก็เก็บก็สวยได้อยู่นะครับ แนะนำเป็น New Oil นะสำหรับผมนะครับต่อมาครับไปดูหน่วยที่อัปเกรดกันบ้างนะครับ โอ้โห เปิดมาครับ โอ้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ครับ ได้ buff มาเป็น week ที่สองนะครับเอาละถ้ามี buff เอ็ดดี้ฟิชเชอร์อย่างเงี้ยต้องเอาลงไว้ก่อนนะครับ คอร์สหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็โลล่าเบียทริสครับ เป็นการ buff ครั้งแรกของเธอนะครับ คอร์สสองนะ โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าโลล่าเบียทริสเนี่ย เป็นตัวที่น่าใช้งานตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะเสกน้องแมวนะครับ เสกน้องแมวออกมานะครับ แล้วก็น้องแมวเนี่ยจะช่วยแทงได้ด้วยนะครับ ก็น่าสนุกมากครับสัปดาห์นี้นะครับ เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยจะเอาซอยุนลงแน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวแท้งเนี่ยมีความสำคัญนะครับ ตัวแท้งใครแตกก่อนเนี่ยนะครับ แล้วซอยุนใครตายก่อนก็ถึงแพ้ได้เลยนะครับ ถ้ามีลอร่าเบทิสก็ช่วยได้ด้วย แล้วที่เด็ดของลอร่าเบทิสอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือจะมีท่าสั่งตายนะครับ ถ้าเลือดของฝั่งตรงข้ามครับ เป็นสายป้องกันกับสายโจมตีนะครับ สายปะทะครับ เลือดเหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สั่งตายได้เลยครับ โอ้โห โหดมากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดที่ควรเอาเอาไว้นะครับ เข้าทีมนะครับ ลอร่าเบทริส ถัดมาเป็นเจควอลเกอร์นะครับ ใครที่เล่น PVP ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ โอ้โห รู้กิตติศัพท์กันอยู่แล้วนะ คือ damage แรงมากครับ เจควอลเกอร์นะครับ เอามาน่าจะเพื่อฆ่าซอยุนนะ แล้วก็จัดการจักรกลด้วย แต่ว่าจักรกล week นี้เล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะซอยุนออกมานะครับ ซอยุนหลุดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมีเจคก็ฆ่าได้อยู่แล้วนะครับ จริงๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย buff ของเกมนี้หลังๆมาที่ผมดูนะ เขาจะพยายาม buff มาให้ทั้งหมดสามสายนะครับ ช่วยแบบแก้ทางกันละกัน อย่างเอ็ดดี้ฟิชเชอร์เนี่ยก็ buff ให้ทหารนะครับ แล้วก็ buff ให้เคาน์เตอร์ด้วย ลอร่าเบทีสก็ buff ให้เคาน์เตอร์ เจคนี่ buff จัดการจักรกลนะครับ แต่ week นี้ไม่มี buff ให้จักรกลเลยนะนะครับ ก็นะเศร้ากันไป ส่วนเจวอลเกอร์ใครโหดๆนะครับ ก็เอามาไว้ฆ่าซอยุนได้นะครับ ก็เอาละสนุกครับ week นี้ ก็เป็น week ที่ปล่อยผีเลยครับ อาจจะวัดด้วยพลังกับของด้วยนะครับ เหลี่ยมอาจจะไม่เยอะมาก เพราะว่าตัวล้วงใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ จะเป็นลำดับตัวที่ลงมากกว่านะครับ ในการที่จะชนะในสัปดาห์นี้ เอาแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละสายครับใน top top ตัวละครสามตัวในแต่ละสายครับที่ผมจะเลือกครับมีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวไปจัดทีมกันครับครับ เริ่มมาที่สายปะทะกันก่อนนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ผมที่ผมแนะนำนะในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือน้องแฝดนะครับ น้องแฝดปลดแบนมาเรียบร้อยนะครับ คอร์สสองนะ ใช้งานได้เลยนะครับ น้องก็เป็นตัวที่ยืนข้างหน้าได้ดีนะครับ ก็ถ้าเกิด week เนี้ยฝั่งตรงข้ามใช้ฮิลเด้หรือว่านายูบินนะครับ น้องก็ยืนระยะนะครับ ยื้อได้พอสมควรเลยนะครับ ก็ใครมีก็เอามาใช้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สองครับ ผมยังให้เป็นหยานซิงนะ คือหยานซิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีครับ skill พิเศษของเธอนะครับ สามารถล้วงไปถึงแนวหลังของศัตรูได้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ไม่แบบ โอ พี มากๆเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ก็พอไหวครับในสัปดาห์นี้นะครับ ใครมีก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับหยานซิงนะ ตัวต่อไปครับผมให้ชิฟูยุนะครับชิฟูยุเนี่ย เป็นตัวที่มีพลังป้องกันค่อนข้างสูงนะครับก็สามารถยืนระยะนะครับยืนยื้อได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ skill ติดตัวเขาเนี่ยลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับก็ทำให้จัดการแนวหน้าได้เร็วมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำครับชิฟูยุครับมาเป็นอันดับที่สามนะ ส่วน สำหรับตัวนี้ครับเจควอลเกอร์ครับขอแถมนิดนึงครับเพราะว่าได้ buff มาครับในสัปดาห์นี้เจควอลเกอร์เป็นตัวที่ damage รุนแรงครับแรงจัดๆเลย จะเป็นตัวที่จักรกลไม่ค่อยชอบครับเพราะว่าโจมตีจักรกลแรงขึ้นนะครับแต่สัปดาห์นี้จักรกลไม่น่าจะเล่นได้นะครับก็ เอามาเพื่อฆ่าซอยุนนะครับ ถ้าลงดีๆนะครับรอซอยุนเดินมาครึ่งสนามแล้วก็เอาเจคเนี่ยวางบนหัวซอยุนนะ อาจจะฆ่าซอยุนได้เลยนะครับ สำหรับเจควอลเกอร์ใครมีก็ลองเอามาใช้ดูนะ ถัดมาครับมาที่สายป้องกันกันบ้างนะครับสายตั้งรับนะครับอันดับหนึ่งครับให้นายยูบินอย่างแน่นอนนะครับนายยูบินก็เป็น god ใน PVP อยู่แล้วนะครับถ้าสัปดาห์ไหนที่นายยูบินไม่โดนแบนครับก็หยิบมาใช้ได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพของนายยูบินก็ไม่ต้องพูดกันเยอะอยู่แล้วเนาะ ทั้งทำให้ skill charge ของฝั่งตรงข้ามช้าลงนะครับลบเกราะนะครับลดเลือดตามเกราะที่ลบนะครับโอ้โหลดพลังโจมตีถาวรนะครับ ความเร็วการโจมตีอีกนะครับโอ้โหคือดีมากดีงามทุกสิ่งนะครับสำหรับนายบินครับอันดับหนึ่งเลยนะครับใครมีก็เอาลงโดยด่วน นะครับ ส่วนอันดับสุดท้ายครับผมให้เป็นริยูมีนะครับริยูมีก็เป็นตัวที่ cost น้อยครับสัปดาห์นี้ใครมองทำทีม rush ไว้นะครับก็เล่นริยูมีได้นะครับแต่ทีม rush ต้องมั่นใจนิดนึงว่า damage จัดนะเพราะไม่งั้นเข้าถึงซอยุนไม่ทันเนี่ยเราตายก่อนนะครับ ริยูมีก็เป็นตัวที่ ดีเสมอมานะครับ cost น้อยครับ ค่าพลังทุกอย่างถือว่า ดีครับสำหรับริยูมีครับก็ใครที่ไม่มีนายบินกับ ตัวฮิลเด้นะครับก็ลองมองริยูมีก็ได้นะครับหรือจะจะเล่นเป็นเซราเฟลก็ได้เช่นกันนะครับ ถัดมาครับเป็นสายจู่โจมนะครับอันดับหนึ่งครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากซอยุนนะครับ ซอยุนก็ยังจะเป็นตัว unit ที่ค่อนข้าง โอ พี มากๆนะครับในเซิร์ฟเวอร์ เอ ซี เอ นะครับแล้วก็จะยัง โอ พี กันอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับฉะนั้น week ไหนที่ซอยุนปลดแบนมาก็เอาเข้าอย่างไม่ต้องคิดเลยนะครับสำหรับซอยุนนะฮะ ถัดมาครับผมให้เป็นเอ็ดดี้ฟิชเชอร์นะครับมาเป็นอันดับที่สองครับ week นี้ได้ buff นะครับเหลือ cost แค่หนึ่งเท่านั้น เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ทีเด็ดของเขาคือลงมาแล้ว buff ให้กับเคาน์เตอร์กับทหารครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในพลังโจมตีนะครับ แล้ว cost แค่หนึ่งเท่านั้นครับหมุน cost ง่าย ทำให้เราหมุน deck หาตัวละครที่เราต้องการลงสนามเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ก็แนะนำครับให้ใส่ไว้ในทีมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะ ต่อมาครับอันดับที่สามครับผมให้เป็นทหารตาแดงครับ ก็เอาไว้จัดการแถวหน้าของศัตรูนะครับ cost น้อยมากนะครับ เอาไว้ยิงละลายเกาะพวกฮิวเด้ นายูบินนะครับ ก็ ทุกคนน่าจะรู้กี่สับดีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่ cost น้อย damage แรงมากๆ แถม week นี้ไม่มีตัวล้วงด้วยนะครับ น่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับทหารตาแดง ถัดมาครับมาที่พลซุ่มยิงนะครับ อันดับหนึ่งผมให้เป็นเสี่ยวหลินครับ สัปดาห์ประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมลงคลิป ในการจัดการซอยุนไปนะครับ ก็มีเสี่ยวหลินนี่แหละครับเป็นตัวหลักนะครับในการจัดการซอยุน สัปดาห์นี้ซอยุนมาครับก็ ใช้เสี่ยวหลินในการจัดการได้เช่นกัน แถม สัปดาห์นี้ไม่มีตัวล้วงนะครับ มีแค่อลิซาเบธเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนน่าจะใช้น้อยด้วยนะครับ ก็เหมาะมากครับที่จะใช้เสี่ยวหลินนะครับในการ จัดการทั้งแถวหน้าแล้วก็จัดการซอยุนนะครับ เพราะว่าเสี่ยวหลินเนี่ยได้ buff มาใหม่ก็คือยิงทะลุ ศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็จะโดนแถวหลังด้วย นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ใครมีก็ลองมาเอามาใช้งานนะครับ แต่ว่าในการลงสนามต้องระวังด้วยนะครับ ระวัง skill ยานของฝั่งนู้นจัดการเอาด้วยนะครับ ต่อมาครับอันดับที่สองครับผมให้เป็น ซินเวียนะครับซินเวียก็เป็นตัวที่ทำจังหวะได้ดีครับเพราะลงมาปุ๊บ stun สี่วินะครับ ก็เหมาะกับที่แบบปาร์ตี้กำลังตะลุมบอลกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เอาซินเวียลงมาใช้ skill นะครับ ก็มาที่อันดับที่สองนะครับ สัปดาห์นี้ผมก็เลือกพลสู้ยิงมาแค่สองตัวเท่านั้นครับเซียวหลินกับซินเวียนะที่น่าใช้งานนะ มาที่สาย support นะครับ อันดับหนึ่งผมให้เป็นคอเดียนะครับ คอเดียเป็นตัวที่ลงมาแล้ว heal ได้ทันทีนะครับ เพิ่มเลือดเพื่อนๆได้ทันทีนะครับ อุ่นใจได้ ฉะนั้นเอาติดปาร์ตี้ไว้ครับ เวลา คับขันนะครับ แถวหน้ากำลังจะตายอะไรเงี้ย เอาคอเดียลงมานะครับ แก้สถานการณ์ได้ก่อน นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ รองลงมาจากคอเดียก็เป็นอีฟลีนนะครับ แต่อีฟลีนต้องใช้เวลาในการ heal นิดนึงนะครับ ถัดมาครับอันดับที่สองครับผมให้เป็นลอร่าเบียทริสนะครับ ได้ buff มาครับลอร่าเบียทริสนะครับ เหลือคอแค่สองครับ น่าใช้งานมาก เพราะว่า น้องลอร่าเบียทริสเนี่ยจะเสกตัว น้องแมวนะครับออกมานะ แล้วก็มีท่าสั่งตายนะครับ ให้กับ สายป้องกันกับสายปะทะนะครับ ที่เลือดเหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ในการจัดการฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับในสัปดาห์นี้ครับลอร่าบีทริสนะครับ ใครมีก็เอาติดทีมไว้หน่อยนะครับ เอาครับถัดมาครับมาดูการจัดทีมกันหน่อยนะครับ ทีมที่ผม แนะนำนะครับในสัปดาห์นี้นะ ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ มีซอยุนนะครับ เป็น lead นะ เพราะว่าเป็นตัวทำ damage สำคัญเลยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ใช้นายูบินครับ มาคู่กับฮิวเด้เลยนะครับ เผื่อว่าหมุน deck แล้วไม่เจอใครคนใดคนหนึ่งครับ มันก็ต้อง ถ้าดวงไม่แย่จัดนะ น่าจะได้สักสักคนหนึ่งครับ มาค้ำข้างหน้า นะครับ แล้วก็ ใช้น้องแฝดครับมาช่วยยืนค้ำข้างหน้าด้วย นะครับใช้ skill พิเศษครับปัดศัตรูถอยไปข้างหลังแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายครับดูดศัตรูเข้ามาครับก็ปั่นป่วนนะครับแล้วก็มีลอร่าเบียทริสนะครับ ใช้ skill เรียกน้องพลูโตออกมานะครับ มาช่วยค้ำข้างหน้าอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีท่าสั่งตายด้วยนะครับ สำหรับสายป้องกันกับสาย ปะทะนะครับท่าสั่งตายของเขาเนี่ย คือท่านี้นะ ใช้ได้บ่อยนะครับ เป็น skill พิเศษนะครับสิบแปดวิเท่านั้นนะครับเนี่ยครับ ทำให้ สายตั้งรับหรือปะทะรอบๆหนึ่งคนที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายทันทีนะครับ คือแบบ เป็นที skill ทีเด็ดเลยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ครับในการ buff พลังโจมตีครับให้กับทีมเคาน์เตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เซียวลินครับเป็นตัวจัดการซอยุนครับกับแถวหน้าของศัตรูนะครับ ยิงทีก็ไส้แตกเลยนะครับเซียวลินนะครับแต่ว่าในการลงต้องระมัดระวังด้วยครับตาไหนลงพลาดก็อาจจะแพ้ได้เลยนะครับสำหรับเซียวหลิน แล้วก็ใช้คอเดียครับในการ heal นะครับถ้าเกิดแถวหน้าจะแตกหรือว่าสถานการณ์ตัวที่หลักๆของเรากำลังจะตายครับเอาคอเดียลงมาช่วย heal นะครับยานผมใช้เป็นยาน นีโอ ไอ โอ นะครับ ก็ทำให้ศัตรูครับใบ้ไปนะครับนานมากแล้วก็ความแม่นยำลดลงด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแถวข้างล่างนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้สับเปลี่ยนนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ ก็เลือกได้เลยครับตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีมหนึ่งครับผมจัดทีมแบบคนที่ ไม่มี awake นะครับหรือว่า awake น้อยๆเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเอาละครับสำหรับคนที่มี awake ไม่เยอะนะครับ ก็จะจัดทีมแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ใช้ริวมีนะครับเป็นตัวตั้งรับนะครับพร้อมกับชิฟูยุ นะฮะเพราะว่าสองคนนี้ก็น่าจะไหวเพราะเรามีลอร่าเบียทิส เสกแมวมาช่วยค้ำอยู่แล้วข้างหน้า นะครับ แล้วก็ใช้ซอยุนครับเป็นตัว damage dealer นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีซอยุนนะครับก็อาจจะเป็นทหารตาแดงก็ได้นะครับเพราะว่าวีนี้ตัวล้วงค่อนข้างน้อยนะฮะก็เน้นแบบ cost น้อยๆโถมกันเลยนะครับ ก็ทีมนี้จะ cost ค่อนข้างน้อยนะ cost สอง cost สองอันนี้ได้ buff cost เหลือสองอันนี้ได้ buff cost เหลือหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างลงได้เร็วมากนะครับแป๊บๆก็ลงได้ทั้งสนามแล้ว นะครับทีมนี้ก็น่าจะโอเคเช่นกัน นะครับ อันนี้ก็น่าจะทั้งหมดแล้วฮะในการจัดทีมนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ในการจัดทีมเนี้ยผมยังไม่ลงสนามจริงครับ ล้วนเป็นการคาดเดาทั้งสิ้นนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ล่วงหน้าด้วยนะครับ โอเคงั้นคลิปวันนี้ครับน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปมีประโยชน์นะครับฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับขอให้เล่น PVP อย่าง มีความสุขนะครับถ้าสัปดาห์ไหนไม่ไหวจริงๆก็อย่าฝืนนะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับซีซั่นหนึ่งนะครับ โอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ